คลิปนี้เป็นเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับเกี่ยวกับการที่สื่อและชาวกัมพูชาจำนวนมากได้แชร์ภาพสนามบินเสียมเรียบว่ามีความเงียบไม่มีนักท่องเที่ยวและพวกเขาก็มีการเปรียบเทียบสนามบินในไทยเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์ที่มีผู้โดยสารหนาแน่นตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันที่กัมพูชานั้นไม่มีนักท่องเที่ยวเลยงานนี้ทำให้สำนักงานการท่องเที่ยวและสื่อภาครัฐของกัมพูชานะครับได้มีการลงข่าวว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัมพูชาจำนวนมากโดยการนำภาพนักท่องเที่ยวที่หนาแน่นที่สนามบินและภาพนักท่องเที่ยวในนครวัดตลาดกลางคืนย่านผับมาลงในสื่อเพื่อที่จะแย้งว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวยังคงคึกคักเหมือนเดิมไม่ได้เงียบตามที่มีข่าวต่อมารัฐมนตรีคมนาคมของกัมพูชาได้ออกมาชี้แจงว่าเที่ยวบินเมืองเสียมเรียบยังคงเดิมมีเที่ยวบินวันละประมาณ สี่สิบ เที่ยวบินต่อวันผู้โดยสารประมาณ สองพัน กว่าคนและในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับสื่อของกัมพูชาก็มีการระบุว่าจะเพิ่มเที่ยวบินเป็น สี่สิบห้า เที่ยวบินต่อวันเพื่อที่จะรองรับผู้โดยสารประมาณ สองพันห้าร้อย คนต่อวันเร็วๆนี้ดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ประชาชนชาวเสียมเรียบมองว่าสนามบินใหม่ราคาอาหารนั้นมีราคาแพงเกินไปรวมทั้งเมื่อนักท่องเที่ยวลงเครื่องค่าเดินทางเข้าเมืองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงทำให้นักท่องเที่ยวไม่อยากมาเที่ยวประเด็นนี้ทำให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากออกมาบอกว่าหากยอมรับความจริงและนำไปปรับปรุงมันจะดีมากดีกว่าไปแย้งไม่ยอมรับนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับอดีตรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ได้มีการโพสต์โดยมองว่าอยากให้มีการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวของกัมพูชาดูอย่างประเทศไทยที่มีการใช้ลาบูบูเปิดตัวกิจกรรมในการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนามบิน จากประเด็นข้างต้นทำให้มีชาวกัมพูชานำภาพสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินในเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียไปโพสต์จำนวนมากเพื่อเปรียบเทียบกับสนามบินเสียมเรียบ ต้องขอบคุณข้อมูลนี้จากทางเพจเบอร์ฟอรัมข่าวสารต่างประเทศด้วยนะครับข่าวดังกล่าวถูกแชร์ไปที่เพจอาเซียนสกายไลน์ด้วยนะครับซึ่งทางเพจได้มีการโพสต์วิดีโอพร้อมระบุข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์แห่งใหม่ของกัมพูชาแต่ว่าในวิดีโอดังกล่าวนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลยโพสต์นั้นมีชาวกัมพูชาออกมาแย้งนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสนามบินใหม่ที่สร้างขึ้นใหม่ในนครวัดเสียมราชประเทศกัมพูชาและพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวบางคนเขาบอกว่าต้อนรับผู้คนทั่วโลกจริงๆแล้วสงครามรัสเซียยูเครนและโรคโควิด สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาที่กัมพูชาหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นไม่เร็วก็ช้ามีชาวเวียดนามนะครับเข้ามาบอกว่ามีเพียงเจ้านายชาวจีนในประเทศของคุณเท่านั้นที่ไปเยี่ยมทาสของเขา แล้วก็มีชาวกัมพูชาได้พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับไทยของเราด้วยในสื่อต่างๆของกัมพูชาอีกมากมายนะครับอย่างคนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยมีการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องมีเครดิตเพียงพอแล้วในขณะที่นักท่องเที่ยวบางคนมาที่กัมพูชาเพราะต้องการรู้จักเพียงแค่วัดอังกอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยอมรับว่าประเทศของเราเพิ่งฟื้นตัวจากสงครามภาคส่วนต่างๆในกัมพูชาเราเติบโตเหมือนดอกเห็ดมหาเศรษฐีเริ่มเยอะแต่ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับไม่เยอะชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับเขาก็บอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณสมบัติครบถ้วนของประเทศไทย หนึ่ง ประเทศมีความมั่นคงที่ดี สอง ประเทศไม่มีการทุจริต สาม มีการบริหารที่ดี สี่ มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี ห้า มีการโฆษณาที่ดี และ หก มีที่พักอาหารเครื่องดื่มที่มีราคาไม่แพงชาวกัมพูชาคนถัดมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าเราไม่สามารถเปรียบเทียบการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนได้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาประเทศของเราเป็นนักท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกำลังลดลงเนื่องจากการเที่ยวชมวัดต้องใช้เวลาและสภาพอากาศในประเทศของเราในช่วงเดือนที่ร้อนจัดอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้การท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนคือนักท่องเที่ยวบินไปที่ไหนสักแห่งและพักอยู่ประมาณ หกถึงสิบสาม วันเข้าวัดกินข้าวนอนอาบแดดกลางคืนก็สามารถกินดื่มเที่ยวบาร์มองหาผู้หญิงไม่กังวลเรื่องโรงพยาบาลเรื่องสุขภาพหรือสังคมสำหรับการท่องเที่ยวประเภทนี้คือประเทศไทยเพราะประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอมีความสะดวกสบายตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายในประเทศไทยยกเว้นวีซ่าให้นักท่องเที่ยวด้วยไม่เหมือนกับกัมพูชาของเราในประเทศไทยก็มีช่วง low season ด้วยแต่ low season เฉพาะบางเกาะริมทะเลเท่านั้นที่ไม่สามารถไปเที่ยวได้ยกเว้นเกาะพีพีที่จังหวัดกระบี่ที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเขาจึงมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ขาดสายดังนั้น low season ของประเทศไทยจึงส่งผลแค่นักท่องเที่ยวที่ชอบทะเลในขณะที่อยู่นอกทะเลก็เป็นเรื่องปกติเขมรของเราก็มาเที่ยวได้ทุกที่แต่ทำไมไม่มีนักท่องเที่ยว และเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาก็มีการสร้างกระแสกับเรื่องนี้นะครับโดยเขาลงทุนบินมาจากประเทศกัมพูชามาที่วัดภูม่านฟ้าแล้วก็ไปที่ปราสาทเขาพนมรุ้งเพื่อทำคลิปเปรียบเทียบว่าภูม่านฟ้าไม่มีนักท่องเที่ยวสู้นครวัดไม่ได้เขาใช้ภาพนครวัดที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับที่มาถ่ายรูปชมพระอาทิตย์แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่รูปล่าสุดแน่นอนนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับหากจะพูดกันจริงๆแล้วเอาแค่จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้ง ก็คงจะมากกว่านครวัดแล้วด้วยซ้ำโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลส่วนที่วัดภูม่านฟ้านั้นเขายังสร้างไม่เสร็จคงจะไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนมาเที่ยวนะนอกจากว่าจะมีบางคนในประเทศกัมพูชาที่เคยเดินทางมาที่วัดภูม่านฟ้าในช่วงนั้นก็มีกระแสดราม่าข้ามประเทศนะครับที่มีชาวเน็ตกัมพูชาอ้างว่ามีการก่อสร้างลอกเลียนแบบนครวัดทั้งทั้งที่การก่อสร้างเมืองศรีหานครแห่งนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการก่อสร้างปราสาทหินของคนโบราณในอดีตและคนสมัยปัจจุบันซึ่งอาจจะแตกต่างกันเพียงเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรที่นำมาใช้เท่านั้นทั้งอยากให้เมืองศรีหานครแห่งนี้เป็นวัตถุที่สืบทอดให้เห็นถึงเจตนาและความศรัทธาของผู้มีจิตศรัทธาไปอย่างยาวนานถึง ห้าพัน ปีรูปแบบของการก่อสร้างเกิดจากจินตนาการหรือนิมิตไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากสถานที่แห่งใดซึ่งเรื่องนี้แอดก็เคยทำคลิปไปสักพักแล้วนะครับนอกจากนี้แล้วเรื่องราวของอินฟลูเอนเซอร์รายนี้ก็มีการถูกแชร์ไปที่เพจของอาเซียนสกายไลน์ด้วยนะครับปรากฏว่ามีชาวเน็ตไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับแล้วก็ได้แสดงหลักฐานหรืออธิบายว่าสิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์รายนี้ได้พูดไปนั้นมันไม่ใช่ความจริงชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่าประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายทั้งทะเลภูเขาน้ำตกแต่ละที่ก็สวยงามติดอันดับโลกทั้งนั้นแล้วเขมรล่ะห่างชั้นกันหลายขุมทั้งความเจริญและความเป็นอยู่ของประชาชนบางคนเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่จบยังดิ้นรนทรมานอยู่อย่างนี้เมื่อวัดภูม่านฟ้าเสร็จแล้วทุกคนจะต้องตายด้วยโรคลมบ้าหมูอย่างแน่นอนพวกเขาคิดว่ากำลังลอกเลียนแบบนครวัดและในที่สุดก็มาถึงจังหวัดบุรีรัมย์ลองไปที่วัดพนมรุ้งดูไหมวัดนี้เกิดก่อนนครวัดปัญญาชนชาตินี้ไม่มีอีกแล้วโชว์ปัญญาต่อชาวโลกเสมอและนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยบางท่านนะครับเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของชาวเขมรกันบ้างพวกเขาจะว่ายังไงคนแรกนะเขาบอกว่าการทำวิดีโอแบบนี้ไม่ดีต่อคนดูเรารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราควรพัฒนาและรักษาสิ่งที่เรามีคอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าการให้เกียรติเผ่าพันธุ์ของตนเองนั้นดีกว่าแต่การทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมคอมเมนต์ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าเขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้เขาดูถูกเราก่อน จากนั้นนะครับคนถัดมาได้เสริมคอมเมนต์นี้ว่าเพราะเชื้อชาติเราไม่ได้ดูถูกเท่าเขาแล้วถ้าเราทำตัวเหมือนเขาเราจะต่างจากเขาอย่างไรส่วนคอมเมนต์ถัดมาเขาก็บอกว่าพวกเขาทำวิดีโอแบบนั้นเพราะให้ความสำคัญกับเราเป็นอันดับแรกคอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าคนไทยไม่ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติจากการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องวัดแต่ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยการจัดตั้งสถานบันเทิงห้างสรรพสินค้าหรือภาพยนตร์สิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าวัดเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับมรดกทางวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับผู้นำและความสามารถในการใช้ทรัพยากรในแต่ละภาคส่วนเพื่อกำหนดเป้าหมายคอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าชอบจังเพราะคนไทยชอบถ่ายคอนเทนต์แบบนี้เพื่อที่จะแกล้งเรา คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าส่งเสริมชาติของตัวเองให้มากกว่านี้อย่าเปรียบเทียบหากเปรียบเทียบระหว่างสองประเทศนี้ประเทศของเรานอกจากวัดโบราณวัฒนธรรมและอารยธรรมที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้ถึงตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าประเทศของเรายังด้อยกว่ามากในเรื่องของความเป็นอยู่ของผู้คนรายได้ราคาสินค้าความรู้ในการขับขี่ถนนสะพานบริการต้อนรับการเติบโตการท่องเที่ยวต่างประเทศฉันไปเที่ยวต่างประเทศเป็นเวลาห้าวันฉันขับรถไปสามแห่งบนถนนฉันไม่พบฉลากเบียร์หรือบุหรี่บนถนนไม่มีอุบัติเหตุทางจราจรไม่มีตำรวจจราจรบนท้องถนนไม่อยากพูดมากเดี๋ยวจะหาว่ายกย่องประเทศอื่นต่อมาครับเขาบอกว่าสนับสนุนให้ถ่ายวิดีโอแบบนี้เห็นคนไทยถ่ายเราแบบนี้มันน่าเกลียดมากและคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าพี่น้องชาวเขมรโปรดช่วยกันแชร์ให้คนไทยได้เห็นข่าวนี้และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของชาวกัมพูชานะครับที่ได้เข้ามาเปรียบเทียบการท่องเที่ยวของไทยแล้วก็การท่องเที่ยวของกัมพูชาเองนะครับข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับพอให้ได้ค่ามาม่าค่าปลากระป๋องสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ